ครับมาดูนะฮะ xmax ฮะ โอ้โหแม่งโคตรสวยอะสีแบบฉ่ำๆเลยเขาเรียกสีเทาแลมโบนะฮะ
มันโบ
มาดูครับ มาดู ท่อนะฮะท่ออะไรก็ไม่รู้ฮะ เขาเรียกท่ออะไรครับ
กู
อ่าท่ออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าคอท่อสวยมากครับปลายลุงๆนะครับแล้วก็มี น็อตเกรดน็อตกึ่ง นะฮะดูฮะ
เปลี่ยนมาทั้งคันเลยนะครับ
อืม นี่ฮะสวยงามครับ แล้วก็จุดอื่นๆก็เป็น แคบรา นะครับ อ่าแคบมาฉ่ำๆไปเลยนะฮะดู จานดิสหน้าก็เป็นจานที่กินผ้าเบรกนะครับ หน่อยๆ แต่ก็สวยดีฮะสวยบิ๊กแบบ
เดิมๆเราไม่ชอบ
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆนะครับ ฝั่งทางนี้ฮะ เป็นไง ฉ่ำๆเลยไม่ฉ่ำได้ไงโดนแดดสักขนาดนี้ แดดแรงขนาดนี้ฉ่ำครับ โอ้โหนี่ชุด วงสายพานนะครับมิลลิ่ง น่ไงเจ๋วเลย นะ โชค โชคอะไรก็ไม่รู้นะฮะผม อะไรดัมเปอร์
โอลิน
เหรอโชคโอลินเนี่ย อ่านะครับแล้วก็สายสายถัก แบบระบายไอระบายอะไรทุกอย่างนะฮะ ก็สวยงามครับสวยงามไปอีกแบบ ฉ่ำๆครับ แจ่มๆไปเลยอ่าดูระยะไกลระยะไกล ว้าว ไง ไอสายแดงๆนี่คืออะไร
ฮะแต่ว่านะ
อ๋อสายหม้อน้ำนะฮะ สายหม้อน้ำแต่งนะครับ ดูคอท่อนะ ท่อปลายลุง ไม่ใช่สิคอลุงนะฮะปลายแคบมากนี่ไม่มั่วจริงๆนะครับ นี่ครับสวยงามครับ ใต้เบาะใต้เบาะมีอะไรไหมเปิดไงวะ อ๋อเนี่ยเอาไม่ต้องเปิดครับเปิดไม่ได้ครับรีโมทอยู่ที่บ้านนะ
ไปบอกเป็นดูสด
แจ่มครับ อ่าให้ดูรอบๆนะฮะฟังเพลงไปด้วยนะฮะ เอาแค่นั้นแหละรีวิวแค่นี้ฮะพอให้มันได้สักสามนาทีเนาะรีวิวมั่วๆไป ก็สวยจริงแหละสนใจก็ สอบถามเข้าได้ครับว่าอะไรชิ้นไหนซื้อที่ไหนอะไรยังไงเนาะ เออคลิปคลิปนี้ไปละ